สวัสดีค่ะอิบซีตุกตาสาวสุพรรณชาแนลนะคะเพื่อนหลักพามาเที่ยววัดดอยสุเทพยามค่ำคืนนะคะชมบรรยากาศ อยู่ข้างบนนี้แล้วมองลงไปในตัวเมืองนะคะก็จะเหมือนว่าเราอยู่ในเมืองที่สวยงามมากเลยนะคะดูแลระยิบระยับไปหมดด้วยแสงไฟนะคะอ่าอ่า เจดีวัดดอยสุเทพยามค่ำคืนสีเหลืองทองแสงไฟส่องสวยงามมากเลยนะคะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เออขึ Ó, okay. okay. uh ้นี่ายได้นะเขา มองตรงในสวยงามไปหมดนะคะตุกตาก็เลยถ่ายภาพนิ่งมาเยอะนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุกตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะ